สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ช่างวุธ นาป่าจะ มานำเสนอวิธีการใส่แหวนสี่จังหวะที่ถูกวิธีนะครับ วิธีการใส่แหวนสี่จังหวะที่ถูกวิธีนะครับ ให้เราดูที่ ตัวอักษรนะครับ ที่ปั๊มอยู่ที่แหวนตัวนี้มี taper จะเป็นแหวนอัดนะครับจะอยู่บนสุด ตัวนี้สีดำ จะเป็นแหวนกวาดนะครับ แหวนกวาดน้ำมันตัวที่สองนะครับ ส่วนตัวล่างจะเป็นแหวนกวาดน้ำมันนะ หรือแหวนลานนะครับตามภาษาช่างนะทีนี้วิธีการประกอบนะครับ ให้เราดูอย่างนี้ บางท่านยังเข้าใจผิดอยู่นะครับว่า ต้องเรียงแหวนหันขึ้นด้านบนเสมอไป ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับเพียงแค่เราแบ่งนะฮะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ แบ่งมุมลูกสูบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ แต่แนะนำให้แหวนลานนะครับ แหวนลานให้หันขึ้นด้านบนนะครับ แบบนี้ เวลาประกอบนะครับ อินนี่คือเข้านะครับอยู่ฝั่ง ไอ ดี นะครับ ก็ให้เราใส่แหวนลาน ตัว นี้เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ สำหรับเทคนิคของผมนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ใส่แหวนตัวที่สองนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ใส่แหวน ลานตัวเล็กนะครับสองตัวนะ โดยที่ ร่องแหวนจะให้ตรงกับ ร่องแหวนลาน อ่าร่องแหวนสปริงนะครับ จริงๆแล้วตามสเปคก็ให้เยื้องกันอยู่ประมาณอ่า สิบมิลลิเมตร แต่ผมจะเอาเยื้องกว่านั้นนะครับ อ่าสังเกตดู ร่องแหวนนะครับ จะอยู่นี่อยู่นี่นะฮะ สังเกตดูนะครับ เสร็จแล้วผมจะสลับ นะครับร่อง ไม่ตรง แล้วก็ แหวน ลานตัวที่หนึ่งที่สองเนี่ยผมจะให้เยื้องกันเยอะเลยนะครับ เยื้องกันเยอะเลย หลังจากนั้นก็ ให้ใส่ แหวนกวาดน้ำมันนะครับอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ร่องแหวนเราอยู่ อย่างนี้นะครับก็ให้เราใส่ เยื้องกันหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะ หนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ เสร็จแล้วก็ แหวนอัด แบบนี้นะครับ จะได้แบบนี้ ซึ่ง ทำไมต้องหันแหวนด้านนี้ขึ้นมาไว้ข้างบนนะครับ เพราะว่า อ่า น้ำมันเขาจะวิ่ง อยู่ด้านล่างเยอะใช่ไหมฮะเราก็ ใช้แหวนลานแหวนกวาดตัวล่างเนี่ย ให้เขาอยู่ด้านบนไปเลยนะครับ ผมทำมาแบบเนี้ย รถไม่เคยมีปัญหาเรื่องกินน้ำมันเครื่องเลยนะครับ นะครับเทคนิค การใส่แหวนแบบ สไตล์ช่างวุฒินะครับโอเคนะครับ คลิปโดนใจยังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ช่างวุธ นาป่าจะ มานำเสนอวิธีการใส่แหวนสี่จังหวะที่ถูกวิธีนะครับ วิธีการใส่แหวนสี่จังหวะที่ถูกวิธีนะครับ ให้เราดูที่ ตัวอักษรนะครับ ที่ปั๊มอยู่ที่แหวนตัวนี้มี taper จะเป็นแหวนอัดนะครับจะอยู่บนสุด ตัวนี้สีดำ จะเป็นแหวนกวาดนะครับ แหวนกวาดน้ำมันตัวที่สองนะครับ ส่วนตัวล่างจะเป็นแหวนกวาดน้ำมันนะฮะ หรือแหวนลานนะครับตามภาษาช่างนะฮะทีนี้วิธีการประกอบนะครับ ให้เราดูอย่างนี้ เอ่อ บางท่านยังเข้าใจผิดอยู่นะครับว่า ต้องเรียงแหวนหันขึ้นด้านบนเสมอไป ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับเพียงแค่เราแบ่งนะฮะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ แบ่งมุมลูกสูบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ แต่แนะนำให้แหวนลานนะครับ แหวนลานให้หันขึ้นด้านบนนะครับ แบบนี้ เวลาประกอบนะครับ อินนี่คือเข้านะครับอยู่ฝั่ง ไอ ดี นะครับ แหวน ลานตัวที่หนึ่งที่สองเนี่ยผมจะให้เยื้องกันเยอะเลยนะครับ เยื้องกันเยอะเลย หลังจากนั้นก็ ให้ใส่ แหวนกวาดน้ำมันนะครับอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ร่องแหวนเราอยู่ อย่างนี้นะครับก็ให้เราใส่ เยื้องกันหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะ ร้อยยี่สิบองศานะครับ เสร็จแล้วก็ แหวนอัด ก็ให้เราใส่แหวนลาน ตัว นี้เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ สำหรับเทคนิคของผมนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ใส่แหวนตัวที่สองนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ใส่แหวน ลานตัวเล็กนะครับสองตัวนะ โดยที่ ร่องแหวนจะให้ตรงกับ ร่องแหวนลาน อ่าร่องแหวนสปริงนะครับ จริงๆแล้วตามสเปคก็ให้เยื้องกันอยู่ประมาณอ่า สิบมิลลิเมตร แต่ผมจะเอาเยื้องกว่านั้นนะครับ อ่าสังเกตดู ร่องแหวนนะครับ จะอยู่นี่อยู่นี่นะฮะ สังเกตดูนะครับ เสร็จแล้วผมจะสลับ นะครับร่อง ไม่ตรง แล้วก็